เอ๊ะพี่น้ำมันน่าจะสุดขอบภูเขาชันๆเลยไหม
น้ำเนี่ยเท่าที่ถ้าตามที่ของที่เขาว่าไว้ในของกรมชลนี่จะประมาณ220สูงประมาณ220เมตรนี่มัน
ที่พื้นเกือบ200
ก็น่าจะประมาณขอบขอบคือที่เห็นราบๆเนี่ยทั่วหมดแน่นอนเลย รวมไปถึงไอ้ทางด้านหุบห้วยวัวด้านนู้นก็เป็นพื้นที่ที่น้ำจะท่วมหมด
อันนี้คือแม่วง
เออลำนี้คือแม่วงไอ้ลำที่เห็นเขียวๆนั้นไปนั่นคือห้วยวัว
แม่วงมานี่ นะฮะ ห้วยแม่เลวาเข้ามารวมตรงนี้นะครับกลายเป็นแก่งแม่เลวาห้วยแม่เลวาแม่วงแล้วก็ไหลลงไป
อ่า ใช่ใช่ ใช่ ใช่ แต่ก่อนผมมาถึงเวลามาเจอชาวบ้านที่มาตั้งเต็นท์นอนมานั่งกินส้มตำอะไรกันเนี่ยนะ หลายคนก็บอกว่าน้ำเวลาเขามาแล้วก็ไปเร็วคือแบบไม่มันไม่ใช่เรื่องที่จะเดือดร้อนอะไร แล้วก็เสียดายว่าโอ้โหเนี่ยป่า เก็บมาได้ขนาดนี้แล้วจะมาเปลี่ยนกลายเป็นอ่างเก็บน้ำนี่แม้แต่ชาวบ้านเองเท่าที่ผมมาคุยด้วยนะ
ถ้าใครมาเห็นตรงนี้สะเทือนใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าตรงนี้คือ
ใช่
จิตวิญญาณของการอนุรักษ์ที่เรา
ใช่ ใช่
คนไทยทั้งหมดรวมกันเป็นอุทยานแห่งชาติแล้วฟื้นฟูขึ้นมาพี่นักไปดูป่าที่ราบริมน้ำกับรอยต่อเบญจพรรณเต็งรัง
ใช่ ใช่ ใช่
อธิบายให้ฟังนิดได้ไหมครับว่ามันยังไงเนี่ยผมว่าป่าคือป่า
จริงๆแล้วไอ้เบญจพรรณกับเต็งรังในพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างปนกันอาจจะไม่มีรอยต่อชัดเจนนะฮะ แต่ว่า ไอ้โซนที่ยัง ถ้าเราขึ้นมาบนเขาเราจะเห็นว่าเป็นไม้เต็งไม้รังเป็นตัวหลักนะฮะพอลงไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีหลายส่วนที่เป็นไม้เต็งไม้รังแล้วก็มีพวกไม้ประดู่ ไม้แดงนะฮะซึ่ง ตรงนี้ก็มีเป็นไม้ไผ่ปนเยอะด้วยนะฮะก็จะมีเป็นช่วงๆขึ้นเขาเนี่ยพอขึ้นเนินปั๊บเป็นเต็งรังเลยที่ผมเคยเดินขึ้นไปพอขึ้นไปปั๊บเนี่ยมันจะยังมีไม้เต็งไม้รังต้นโตประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเมตรหนึ่งอะ
แล้วพอขึ้นเขาเป็นป่าเลยฮะ ระบบ
เมตรซึ่งเป็นน่าจะอายุประมาณมากกว่า200-300ปี
ซึ่งก็เชื่อมไปห้วยขาแข้งทางโน้นไม่ไกลกันละ
ใช่ใช่ใช่จริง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 ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากห้วยขาแข้งไม่เท่าไหร่เอง
ตรงนี้ก็พรมแดนห้วยขาแข้งละ การต่อเนื่องของผืนป่าตรงนี้คือป่าตะวันตกที่ ไม่มีป่าที่อื่นที่ต่อเนื่องแบบนี้แล้วนะในประเทศไทย
คือ ไม่มีป่าไหนที่ต่อเนื่องแล้วมีความใหญ่ขนาดนี้แล้วก็
มีการอนุรักษ์ที่ดี
เนื่องจาก พอมีความใหญ่ปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ยังรองรับสัตว์ป่าที่มีขนาดใหญ่และใกล้สูญพันธุ์ของโลกอยู่ได้ทั้งช้างทั้งเสือทั้งกระทิงอะไรพวกนี้นะฮะ
คือความเชื่อมโยงของเวลาเราคุยถึงสัตว์ป่าแล้วมันไม่เห็นสัตว์ป่าแบบในสารคดี
อืม
แอฟริกาอะไรแบบนี้
อืมอืม
มันก็จินตนาการยากนะพี่
นิสัยเสือจริงๆก็คืออยู่ตรงที่มีเหยื่อกิน
เวลาที่เราบอกว่าแหล่งที่อยู่ของเสือเนี่ยไม่ใช่มองเป็นจุดมองเป็น บริเวณ
ใช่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 
ใหญ่ๆมองเป็น ผืนป่า
ใช่ ใช่ใช่แล้วอย่าลืมว่าเวลาพูดถึงว่าจะรักษาเสือเนี่ยจะคิดแค่รักษาเสือ
หนึ่งตัวสองตัว
ตัวตัวสองตัวไม่ได้เพราะว่าจริงๆถ้าเอาให้ประชากรทั้งประชากรถ้าอย่างน้อยถ้าจะให้เสืออยู่ได้จริงเนี่ยต้อง50ตัว100ตัวขึ้นไปตอนนี้ห้วยขาแข้งปัจจุบันที่ประเมินกัน จนกระทั่งมาถึงปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ70ตัวห้วยขาแข้งนะ70ตัวเพราะฉะนั้น70ตัวเนี่ยระยะยาวเขาก็ยังถือว่าไม่พอเพราะมันยังถือน้อยมากนะเพราะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นความหวังว่า
แต่ในทุ่งใหญ่ในอะไรก็มีอีกหลายสิบตัว
ก็ทุ่งใหญ่ก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณสัก30ตัวไม่เกินตอนนี้สภาพ
ครับ
ก็ตอนนี้รวมๆกันถ้าแม่วงตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ประชากรเสือตรงนี้มั่นคงในอนาคตเพราะตรงนี้เป็นจุดที่จะทำให้เขาสามารถที่จะมากินเหยื่อเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยพอ อยู่ได้ในบริเวณนี้เขาก็จะออกลูกเสือออกลูกทีคลอกหนึ่ง4ตัว
เขาต่อรองขอเป็นเขื่อนเล็กๆเราจะว่าไงดี
คือทุกอย่างมันเป็นการรบกวนหมดอะคือพูดง่ายๆคือถ้าจะทำแล้วมันไม่คุ้มกับการต้องสูญเสียพื้นที่อุทยานแห่งชาติตรงนี้ที่เป็นความหวังว่าอนาคตอาจจะเป็นส่วนขยายของมรดกโลกเนี่ยนั่นคือสิ่งที
ก็ดีกว่า เสียหลักการใหญ่ของการอนุรักษ์ด้วย
่ทุกคนกังวลเพราะว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าถ้าบอกว่าชาวบ้านข้างนอกอุทยานแห่งชาติต้องการน้ำแล้วต้องมานั่งสร้างเขื่อนในอุทยานแห่งชาติเนี่ย เราจะเป็นอย่างนี้อีกไม่รู้กี่ที่
แล้วถ้าข้อมูลอย่างที่ดร.อนักบอกขนาดนี้ยังไม่สามารถต้านทานความต้องการของมนุษย์ข้างนอกได้เนี่ย ถ้าเป็นป่าอื่นยิ่งไม่ต้องพูดถึง
ใช่ใช่
ไม่สามารถ
ใช่
นำใช้ระบบรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมมา
ใช่ใช่ ไม่มีตรงไหนที่ข้อมูลดีขนาดนี้นะตอนนี้คือหมาย
ตรวจสอบอะไรได้ ดังนั้นถ้าเกิดจะเรียกร้องการสร้างเขื่อนในป่าเนี่ยถ้าตรงนี้สร้างได้ที่อื่นก็
ยิ่งง่ายกับยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เพราะว่าฉะนั้นตรงนั้นก็คือยิ่งทำให้เราสูญเสียอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไปเรื่อยๆแล้วก็
ไปเรื่อยๆ
ไม่มีวันพอผมเชื่อว่าในที่สุดก็จะไม่พอ ก็จะเรียกร้องเพิ่มอยู่ดี
แต่ถ้าพอสักวันนี้แล้วก็ตั้งเป้าใช้ตรงนี้อย่างยั่งยืนคือเป็นมรดกโลก
เราใช้ข้างนอกให้มีระบบที่ดีขึ้น
และใช้ข้างนอกให้มี
นะฮะผมว่าตรงนั้นน่าจะเป็นอนาคตของสังคมไทยที่จะต้องมอง
มันก็จะพอ